คอกงัวงาม เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย โอ้ เสา 12 ต้น แจ่มเลยครับ อยู่ไสขึ้นบ้านใหม่ มื้อวานนี่บ่ โอ้ สวยงาม ว้า ใกล้น้ำพร้อมเด้อนี่ หน้าแล้งนี่เย็นซ่วยๆ อากาศถ่ายเท โอ้ นอนกินวะเพิ่นนี่วะ อื้อหือ สวยสุดๆ แจ่มเลยครับ คอกใหม่ โอ้ เฮ้ย ตัวนี้บ่ทันมีรางหญ้าอยู่ตัวนี้ โอ้ แจ่มเลย เสาไม้แดงอย่างดี โอ้ย เทคอนกรีตอีกครึ่งคอก นี่ มุงเรียบร้อย กันสาด บี้ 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 สวยๆ ครับ โอ้ เพิ่นได้กินอย่างเดียวเลย ได้รางหญ้าใหม่กินอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้ งัวนอนกิน <laughs> เฮ้ย งัวนอนกิน รางหญ้า ตัดถังน้ำ แจ๋ว โอ้ย มุงใหม่อย่างดี สุดๆ ครับ